มาดูในส่วนของปภ.จังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างค่ะซึ่งทางด้านของเอ่อท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ต้องบอกว่าเล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะก็ยังต้องเอ่อเฝ้าระวังในเรื่องของการแก้ไขแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยเพราะว่าเล่นน้ำค่อนข้างที่จะเยอะหลายท่านกังวลว่าโอ้โหปีนี้เราเล่นสงกรานต์กันหนักขนาดนี้แล้วหลังสงกรานต์เราจะมีน้ำกินน้ำใช้กันไหมซึ่งในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ฟังทางด้านของ ท่านปภ.นะคะท่านปภ.จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ได้มีการเผยผลการสูบน้ำเติมแหล่งผลิตประปาช่วยชาวบ้านซับคะนิงอำเภอโนนดินแดงแก้ปัญหาภัยแล้งเกินครึ่งทางแล้วนะคะซึ่งหลายท่านอาจจะกังวลในเรื่องของเอ่อการเล่นน้ำสงกรานต์กลัวว่าจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้ทางด้านของนายบุญประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้แจ้งนะคะว่าจากที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้รับแจ้งล่วงหน้าจากคณะทำงานที่ได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่สำรวจพื้นที่เสี่ยงนะคะที่จะพบกับปัญหาภัยแล้งแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์คาดการณ์ล่วงหน้าไว้ในสิบห้าวันเนี่ยจะมีน้ำไม่เพียงพอเพื่อที่จะวางแผนการแก้ไขปัญหาล่วงหน้าซึ่งพบว่าบ้านซับคะนิงหมู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสี่ ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีความเสี่ยงในเรื่องนี้ซึ่งทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มีการมอบหมายให้ ประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้านครราชสีมานำเครื่องสูบน้ำระยะไกลค่ะมาติดตั้งเพื่อสูบน้ำจากคลองลำนางรองไปยังอ่างซับหินเพลิงรวมระยะทาง สองพันสองร้อย เมตรค่ะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของชาวบ้านจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน สองพันยี่สิบสาม คนซึ่งจากการติดตามผลการสูบน้ำภายหลังการติดตั้งแล้วเสร็จนะคะเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถสูบน้ำได้วันละประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรค่ะทำให้ถึงวันนี้สิบ เอ่อ ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาสามารถสูบน้ำเข้าไปเติมได้แล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรเกินครึ่งทางแล้วนะคะคุณผู้ฟังจากเป้าหมายที่จะให้มีการเติมน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อการผลิตประปาให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมที่ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะคะตอนนี้ก็ได้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรแล้วนะคะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะน้ำก็จะเพียงพอต่อการที่จะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งก็ต้องสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะคะให้มั่นใจได้ว่าทางปภ.ทางจังหวัดบุรีรัมย์ของเราจะมีการเตรียมน้ำในการอุปโภคบริโภคให้พี่น้องเนี่ยได้ได้ใช้กันอย่าง เพียงพอนะคะแล้วก็พื้นที่ไหนค่ะคุณผู้ฟังฝากกันสักนิดหนึ่งพื้นที่ไหนที่น้ำแห้งแล้วนะคะสระน้ำในหมู่บ้านเนี่ยแห้งและไม่มีน้ำใช้แล้วคุณผู้ฟังแจ้งเข้ามาได้ค่ะที่ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านนายกเทศมนตรีนายกเทศบาลเมืองหรือว่าแจ้งไปที่นายกอบต.นะคะในพื้นที่ของท่านค่ะให้ทราบนะคะเพื่อที่จะ ทำการจัดหาน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้นั่นเองบางพื้นที่ค่ะต้องบอกว่า อันนี้อาจจะเจอกับตัวเนาะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าหลายๆหมู่บ้านเนี่ย พอน้ำเริ่มแห้งใช่ไหมคะระบบประปาก็ไม่ค่อยจะดีสูบน้ำมาเหมือนไม่ได้มีการกลั่นกรองนะคะแล้วก็พี่น้องใช้น้ำกันเนี่ยโอ้ก็เกิดการคันใช่ไหมคะแล้วก็น้ำเนี่ยก็ ไม่ค่อยสะอาดนะคะฉะนั้นก็แจ้งทางผู้ที่ดูแลนะคะอย่าง ด่านแรกเลยก็คือที่ทาง ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะอบต.แล้วก็แจ้งมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะจัดหาน้ำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้กันอย่างเพียงพอนั่นเองนะคะก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้ใช้น้ำกันด้วยนะคะแล้วก็ น้ำเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องกินต้องใช้กันอยู่ทุกวันนะคะฉะนั้นน้ำก็ค่อนข้างที่จะสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานั่นเองค่ะ